Nissan Navara พร้อมระบบ Remote Start Keyless และปุ่ม Start เพียงแค่คุณมีตัวรีโมทตัวนี้เดินเข้าใกล้รถ รถของคุณจะเปิดล็อกให้อัตโนมัติจากเสียงที่คุณได้ยิน เมื่อคุณเข้าไปถึงในรถ รถคันนี้ติดตั้งระบบปุ่ม Start ไว้ตรงที่คอนโซลกลาง ดูสวยงามมากมาย เมื่อคุณเข้าไปถึงในรถ เพียงแค่คุณกดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง คุณจะได้ไฟวิทยุหรือ ACC ถ้าคุณกดที่ปุ่มอีกหนึ่งครั้ง จะได้ไฟ on แผงหน้าปัดเพื่อเช็คระบบของรถทั้งหมด ถ้าคุณต้องการที่จะสตาร์ท เพียงแค่คุณเหยียบที่เบรก แล้วกดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ของคุณจะสตาร์ทติดได้ โดยที่ไม่มีกุญแจ เมื่อคุณต้องการที่จะดับเครื่อง เพียงแค่คุณเหยียบเบรก กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง รถของคุณจะดับอย่างง่ายดาย ในกรณีที่คุณต้องการที่จะใช้กุญแจสตาร์ท เพียงแค่คุณหยิบกุญแจมาเสียบในช่องเหมือนอย่างที่คุณสตาร์ทตามปกติ รถของคุณก็ยังสตาร์ทได้ตามปกติด้วยกุญแจเดิม ระบบ Immobilizer ยังทำงานตามปกติ นั่นหมายถึงว่าในกรณีที่คุณเอากุญแจที่ไม่มีชิปมาสตาร์ท รถของคุณก็จะไม่สามารถสตาร์ทได้เช่นกัน เมื่อไหร่ที่คุณเดินลงจากรถ พร้อมกับตัวของระบบ Smart Key หรือตัวรีโมทตัวนี้ รถของคุณจะล็อกให้อัตโนมัติทันที โดยที่คุณไม่ต้องไปทำอะไร เพียงแค่คุณเดินจากมา คุณจะได้ยินเสียงล็อก จากตัวของรถ ในกรณีที่คุณต้องการจะสตาร์ทจากรีโมท เพียงแค่คุณกดที่ตัวรีโมทบนฟังก์ชันรีโมทสตาร์ทค้างไว้เพียงประมาณ 4 วินาที รถของคุณสามารถสตาร์ทติดได้จากรีโมทเช่นกัน ในกรณีที่คุณเข้าไปถึงในรถ คุณสามารถที่จะขับเคลื่อนได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันทั้งสิ้น ในกรณีถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเปลี่ยนใจไม่อยากที่จะมีการขับขี่ต่อไป เพียงแค่คุณกดดับจากที่รีโมทค้างไว้ 4 วินาที รถของคุณจะดับทันที ระบบ Smart Entry Remote Start ปุ่ม Start Nissan Navara ขอบคุณครับ